เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีเลยคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยไม่เคยทำคลิปแนวพอดแคสต์มาก่อนอันนี้ถือว่าเป็น EP แรกของผมเลยนะครับผมถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในการอัดพอดแคสต์นะครับรายการ Roblox ล่ม 101 นะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงปัญหาที่เกี่ยวกับเกม Roblox ครับว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมมันถึงล่มนะครับแล้วจะเปิดให้บริการเมื่อไหร่นะครับวันนี้เราจะมาไล่เรียงไทม์ไลน์ในส่วนของตรงนี้นะฮะแต่ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมครับเราต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนนะครับผมอันนี้ผมต้องพูดเผื่อไว้นะเพราะว่าผมอัดคลิปวันที่ 31 เดือน 10 เวลาบ่าย 3:30 ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะตัดเสร็จแล้วได้ลงเมื่อไหร่นะครับวันที่ 29 ตุลาคมครับเวลาตี 4นะครับผม Roblox ได้พบปัญหาครับมีผู้เล่นรายงานปัญหาจากการเล่นในแบบต่างๆฮะนะฮะว่ามีอาการบ้างเข้าไปแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะคนในแมปหายไปไหนหมดอะไรเงี้ยมีเราแค่คนเดียวทั้งๆที่ไม่ได้เข้าเซิร์ฟ VIP นะครับผมวันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีการอัปเดตใหญ่ด้วยนะสำหรับ Roblox นะฮะอัปเดตกิจกรรมจากร้านเบริโต้เข้ามาเป็นการแจกไอเทมฟรีนะครับผมภายใน map นั้นฮะโดยมีผู้เล่น 30,000 คนแรกนะครับผมถ้าเข้าไปเล่นแล้วทำภารกิจสำเร็จครับคุณจะได้รับไอเทมสุด exclusive จากทาง map นั้นนะฮะคนก็เลยแห่กันเข้าไปเยอะมากเลยคุณผู้ชมนะเกือบแสนเลยฮะหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเข้าไม่ทันนะฮะแต่หลังจากนั้นครับที่ map เปิดให้บริการได้ไม่นานครับประมาณ 2-3 ชั่วโมง ช่วง 6 โมงเช้านะครับผมเนี่ยตื่นมาอัดคลิปช่วง 6 โมงเช้าเข้า map ไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่า map อื่นเนี่ยยังเข้าได้อยู่นะแต่เข้าไปก็มีผมแค่คนเดียวนะครับระบบทั้งหมดของเกม Roblox นะครับก็ได้เกิดปัญหาขึ้นนะครับหลังจากที่ map นั้นเนี่ยได้มีการปิดให้บริการนะครับผมจนทาง Roblox เนี่ยก็ได้ปิดตัวเกม Roblox ทั้งหมดไปนะครับปิด map ทั้งหมดไปเข้าไม่ได้นะครับผมนะจนผ่านมาวันที่ 30 ตุลาคมเวลาตี 4ครับครบ 24 ชั่วโมงครับทาง Roblox ครับปิดเซิร์ฟนะฮะแล้วก็ยังไม่มีการรายงานข่าวจากทางสำนักงานใหญ่เลยฮะว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับเพียงแต่แจ้งว่ากำลังแก้ไขปัญหาและคาดว่าจะเปิดให้ใช้บริการได้ในเวลา 10 นาฬิกานะครับผมก็รอไปนะครับ 4 โมงเช้านะฮะและได้ทวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเวลาบ่าย 2นะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นบ่าย 2นะฮะก็คือ 10 โมงเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับผมนะแก้ไม่ทันนะฮะบ่าย 2ก็นั่นแหละครับก็ยังเข้าไม่ทันอยู่นะครับผมแล้วก็ไม่มีการรายงานข่าวเพิ่มเติมจากทาง Roblox อีกเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทวิต Facebook นะฮะสื่อโซเชียลใดๆก็แล้วแต่นะครับผมจนมาวันที่ 31 ตุลาคมนะครับวันที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะฮะเวลาตี 4นะครับผมครบ 48 ชั่วโมงแล้วนะฮะแต่ว่าช่วงที่ผมอัดคลิปนี่คือมันเลยมาแล้วนะฮะก็เป็น 50 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับผมทาง Roblox ได้มีการออกมาทวิตบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขาได้ทราบถึงปัญหาและตรวจพบปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งดำเนินการแก้ไขอยู่นะครับและจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะเอาเร็วๆนี้มาอีกแล้ว <laughs> นะก็น่าเห็นใจ Roblox นะครับผมนะทีนี้เราไปดูฝั่งความคิดเห็นนะครับในส่วนของ content creator ทางต่างชาติกันบ้างดีกว่านะฮะที่เขาทำ Roblox เป็นหลักนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมรวมไปถึงนักพัฒนาซอฟต์แวร์ในส่วนต่างๆด้วยนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะมีชาวทวิตที่มีความรู้ด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับได้ประเมินสถานการณ์นะครับผมที่เกิดขึ้นว่า เกิดจากฮาร์ดแวร์นะครับของศูนย์ข้อมูลหลักนะครับผมซึ่งเหตุการณ์ที่ต้องปิดเซิร์ฟเนี่ยนะฮะการทำงานของ Roblox เนี่ยฮะเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับในปี 2012 นะฮะจากการโดนแฮ็กข้อมูลนะครับเขาจึงต้องปิดข้อมูลในส่วนของตรงนี้ไปนะครับผมจากนั้น Roblox นะก็ไม่เคยมีปัญหาการปิดเซิร์ฟยาวขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับผมหายไปโอ้โหเป็น 10 ปีเลยเนาะตั้งแต่ปี 2012 นะฮะแล้วก็จนมาครั้งนี้อีกนะครับครั้งนี้เขาจะทำลายสถิติในปี 2012 ได้หรือเปล่าเราต้องมาเอาใจช่วยและลุ้นกันครับผมนะล้อเล่นนะฮะ <laughs> ต้องเอาใจช่วยว่าให้เขาเปิดเร็วๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมเนาะข้อมูลที่มีในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมฮะคือระบบหลักภายในบางระบบนะครับมันล้มเหลวฮะคุณผู้ชมฮะและทีมวิศวกรเนี่ยก็กำลังดำเนินการแก้ไขในส่วนของปัญหาดังกล่าวอยู่นะครับผมแต่นี่ไม่ใช่คำแถลงการอย่างเป็นทางการของทาง Roblox นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะเป็นการพูดคุยในทวิตนะฮะระหว่างทาง คนที่มีความรู้นะครับเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเขาได้มาวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนของตรงนี้นะครับผมรวมไปถึง content creator ด้วยแบบที่ผมบอกนะฮะเขาก็ได้คุยกันแล้วก็คาดเดากันว่าเฮ้ยทาง Roblox เนี่ยน่าจะโดนแฮ็กนะอะไรแบบนี้นะครับผมนะฮะทีนี้เนี่ยนะฮะปัญหาตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับมันได้เลยช่วงฮาโลวีนมาแล้วแหละนะครับสำหรับบ้านเรานะฮะแล้วทาง Roblox เนี่ยเขาจะแก้ไขปัญหาในส่วนของตรงนี้ยังไงนะครับเขาจะต่อเวลาให้กับอีเวนต์นะครับที่ว่ามีกิจกรรมเป็นการเล่นของฟรีหรือเปล่านะฮะอย่างเช่นเหลาปูนะฮะหรือว่าบริโต้นะครับอันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันเนาะนะแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยขอแค่ให้ Roblox เปิดมาเล่นได้ใช้บริการได้นี่ผมก็ดีใจแล้วนะในส่วนอีเวนต์เนี่ยเราค่อยไปว่ากันในรอบถัดไปนะครับผมเขาน่าจะมีการชดเชยให้อยู่นะฮะในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเพียงการคาดเดาของผมเองนะฮะเรื่องชดเชยนะฮะนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะกับพอดแคสต์ Cee Zaa Roblox ล่ม101ไว้พบกันใหม่นะฮะ EP หน้าไม่น่าจะมีนะครับผมนะก็ขอให้เปิดได้เร็วๆนะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย